Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้นำระบบเทรดสั้นใน Time Frame เอ็ม ห้า ที่สามารถทำกำไร อาร์ อาร์ สูงถึง หนึ่งต่อสาม เท่ามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูระบบเทรดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะใช้เส้นสีแดงนะครับ เป็นเส้นแบ่งเทรนถ้ากราฟอยู่ใต้เส้นสีแดงจะเป็นเทรนขาลง ถ้าอยู่บนเส้นสีแดงเราจะมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับจะมองว่าเป็นเทรนขาขึ้น แล้วก็จะใช้เส้น อี เอ็ม เอ สองเส้นนี้เป็นตัวบอกจุดเข้านะครับ โดยการใช้ อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกัน ถ้ากราฟอยู่ใต้เส้นสีแดง เราจะเล่นฝั่ง sell อย่างเดียวนะครับ ถ้าอยู่บนเส้นสีแดงเราจะเล่นฝั่ง buy อย่างเดียวนะครับ เส้นสีแดงผมใช้เป็นเส้น linear weight หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ตั้งค่า shift สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ กดโอเค แล้วก็เส้นสีชมพูใช้ ยี่สิบห้า นะครับ เป็น อี เอ็ม เอ exponential กดโอเค แล้วก็เส้นสีฟ้านะครับ เป็นเส้น สี่สิบ exponential นะครับ กดโอเคเข้ามา time frame ที่ใช้ เอ็ม ห้า คู่เงินที่เทรดคู่ที่เทรดคือคู่ทองคำนะครับ เดี๋ยวดูกราฟปัจจุบันก่อนก็ได้กราฟปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้เป็นเทรนขาลงทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าณจุดนี้เขามีการตัดลงเราจะ sell ลงทันทีนะครับ อย่างเมื่อวานตรงนี้นะครับ ก็มีการตัดลงนะครับของข่าวแล้วก็ลงมาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา follow sell ตรงนี้เราก็จะได้กำไรนะครับ เดี๋ยวมาดูจุดเข้ากันนะครับว่าเราจะเข้ากันยังไง เดี๋ยวเลื่อนกราฟถอยหลังไปนิดนึง ตรงนี้นะครับ พอกราฟตัดลงมาแล้วเนี่ย กราฟตัดลงมาแล้วเนี่ย เราเห็นชุดนี้ใช่ไหมครับ ชุดนี้เนี่ยตัดลงมาใต้เส้นแล้ว ชัดเจนแล้วว่าลงแล้ว เราก็จะหาจุด sell ครับ โดยการใช้ อี เอ็ม เอ ตัดกันนะครับ เดี๋ยวเราซูมเข้ามานะครับ ว่าเขาตัดกันตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนจะ sideway เนาะ ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็เล่นได้แล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีไม่ไม่น่าเล่นดีกว่า เพราะว่ามันเสี่ยง มันเสี่ยงตรงที่ว่าเขาอาจจะดีดกลับไป งั้นตรงนี้ไม่เล่นดีกว่าเนาะ แต่ถ้าถามว่าเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็กำไรแค่หนึ่งเท่านะครับ ลงมาแค่ ที พี หนึ่ง นะครับ ถ้าเข้าตรงนี้ล่ะ จุดที่เขาตัดกันก็ประมาณแท่งนี้นะครับ นี่ก็ ที พี หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่า ลงมาแล้วไม่วิ่งต่อ กลับขึ้นมาเนี่ย เราปิดตรงหน้าไม้เราไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้เขาแบบ ขึ้นไปโดน เอส แอล นะครับ ทีนี้จังหวะนี้เขาตัดขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็มีการตัดลง ตรงนี้เราจะหาแท่งที่ เขาตัดลง ก็เป็นแท่งนี้นะครับ แท่งนี้ แท่งนี้ตัดลง เปิดแท่งนี้มา อ่า อ๋อดึงไม่มา ปึ๊บ ปั้งเข้าไป เอส แอล เนี่ย วางไว้เหนือแท่งนี้เลยนะครับ แท่งที่เขาตัดลงเนี่ย อ่า นี่นะครับ คือถ้าเขาตัดลงแล้วเนี่ย เขาจะไปเนี่ยเขาไปเลย โดยที่ไม่กลับมาเคลียร์ตรงจุด เอส แอล เราอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ ที พี หนึ่งต่อสามเท่านะครับ ตรงไหนตัดลงอีก อ่า ตรงนี้ตัดลงนะครับ ตรงนี้ตัดลงจะเห็นว่า กราฟไม่ไปนะฮะ อ่า ตรงนี้นะฮะ แท่งนี้นะครับ ไม่ไปนะครับ ไปถึงได้แค่หนึ่ง ที พี หนึ่ง ของตรงนี้นะครับ แล้วก็เด้งกลับมาตรงนี้แล้วก็ เลือกที่จะปิดหน้าทุนหรือปิดตรง เอส แอล ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาจุดเข้าใหม่อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ ตัดลงไหม อ่ะ ตรงนี้ถือว่าตัดลง แต่ก็ไม่ค่อยชัดเจนนะฮะ ถ้าจะให้ดีนะฮะ ต้องเลือกจุดตัดที่มันชัดเจนนะครับ ตรงนี้เราเข้าไป เราโดน เอส แอล นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยกราฟดันขึ้นไปแล้วไม่ขึ้นนะครับ ทำแท่งเขียวที่เล็กกว่าแดง ใช้ทฤษฎีแท่งเทียนประกอบนะครับ แล้วก็เซล เอส แอล ไว้ ด้านบน ของหางตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมา ที พี สามเท่า นะครับ จุดนี้ นี่นะครับ ตัดลงตรงนี้ แล้วก็ ตั้งตรงนี้ แล้วก็วาง เอส แอล ไว้บนหางนี้ ที พี ก็สามเท่านะครับ ตรงไหนอีก ตรงนี้น่าจะโดนนะฮะ เดี๋ยวซูมเข้ามาก่อน ตรงนี้ตัดขึ้นนะฮะ อ่า นี่นะฮะ เซลล์ตรงนี้ โดน เอส แอล ไป กราฟทะลุลงมาอีก แล้วก็มาตัดกันตรงนี้อีกทีหนึ่ง เราก็เข้า นี่เราก็ได้คืนมา วิ่งไปมากกว่าสามเท่าอีกนะครับ ตรงนี้ อย่างชุด sideway เนี่ย เราไม่เล่นก็ได้นะครับ เราเลือกที่จะไม่เล่นก็ได้นะครับ ชุด sideway เนี่ย สมมุติว่าเข้าตรงนี้ ตรงที่เขาตัดกัน มันก็ไม่ค่อยชัดเจนเนาะ แต่ว่าก็เข้าได้ สามเท่าเหมือนกันครับ ไม่ชัดเลย มาอามาเปิดตรงนี้นะครับ มาเปิดตรงนี้ ตรงนี้ตัดเสร็จ ตรงนี้ก็ไม่ได้ตัด ตรงนี้มีหน่อยนึง ซูมเข้าไป อ่า ตรงนี้ก็ยังไม่ตัดนะครับ แต่เขาทุบแท่งใหญ่ลงมา อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เข้าเซลไป เหมือนเกือบจะตัดด้วยอะตรงนี้นะครับ ถามว่าตรงนี้ทำไมไม่เข้า เพราะว่าเขายังไม่มีการตัดขึ้น แล้วก็มาตัดลงใหม่ อย่างตรงนี้มีการเบียดของราคานะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา เราก็ได้ ที พี หนึ่งต่อสามนะครับผม หาอีก หาอีก เนี่ยแพ้ไซด์เวย์นะฮะ เวลาเราขาดทุนเราขาดทุนหนึ่งเท่านะครับ แต่ว่าเราเวลาเราได้เราได้สามเท่านะครับ ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ ช็อตนี้ ตัดไหมเนี่ย ตัดมาตั้งแต่ตรงไหนเนี่ย ตรงประมาณนี้ โอ้ขนาดนี้ยังถึง <laughs> ตรงจุดนี้ยังถึงเลยครับ แล้วก็ตรงนี้มา ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าราคาเบียดกันอยู่ ก็เข้าไป อืม ได้อยู่ครับ หนึ่งต่อสาม แต่จริงๆก็ลงยาวเลยนะครับ ยาวจนไม่มีการตัดให้เราเลย อย่างเงี้ยนะครับ ลงยาวมาเลย อ่า มาถึงชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ตัดกันโซนนี้ เอส แอล ตรงนี้ เอส แอล ของแท่งนี้นะครับ เพราะว่าแท่งนี้เป็นแท่งที่ตัด ก็ได้ไปหนึ่งต่อสาม ขึ้นมาไม่เล่นนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมา เขาแค่แจ้งให้รู้ว่าเขาขึ้นเฉยๆนะครับ ก็ตัดลงมา แล้วก็รอ อ่า ตรงจุดนี้ เปิดบาย บายแท่งนี้ไหม น่าจะบายแท่งนี้ แท่งนี้ แท่งกระโดดแก็บ บายแท่งของแก็บนะครับ บายแท่งของแก็บนี่ เอส แอล จะกว้างหน่อยนะครับ ต้องเอามาไว้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงนะครับ ขึ้นมาได้แค่ ที พี หนึ่ง นะครับ มีช็อตนี้ตัดขึ้น ช็อตนี้ก็ไม่ได้นะครับ ขาดทุน ลงมาถึงตรงนี้ทะลุนี่ แล้วก็คัดก่อนที่จะถึง เอส แอล นะครับ ตรงนี้ตัดขึ้น ช็อตนี้เต็มๆครับ ตรงนี้ตัดขึ้น ปึ๊บ เอส แอล ใต้ low ของแท่งเลยนะครับ สามเท่านะครับ ตัดลงไม่เล่น บ่อยไป อ่า จังหวะนี้ จังหวะนี้เป็น case study อีกอย่างหนึ่งนะครับ มาตัดขึ้นเนี่ย ตัดขึ้นอยู่ใต้เส้นใช่ไหมครับ แต่แท่งเทียนอยู่ด้านบนเส้น เราถือว่าเราเล่นได้ มันเป็นเทรน เขาไปยืนแท่งอยู่บนเส้นสีแดงนะครับ เราก็เล่นได้ แล้วก็ เอส แอล ใต้ low นี่นะครับ ไปเลย สามเท่า ตรงนี้ นี่ตัดขึ้นตรงนี้นะ มา เอส แอล ที่ low แล้วก็โดน เอส แอล ไปนะครับ ตรงนี้ตัดลงใช่ไหมครับ ตัดลงตรงนี้ พร้อมกับทะลุเส้นแดงมาเลย แล้วเข้าเซลล์ แท่งไหนเนี่ย แท่งนี้ อ่า แท่งนี้ ได้นะครับ ที พี หนึ่งต่อสาม เล็กๆน้อยๆก็เก็บไปนะครับ อ่า ช็อตนี้ตัดขึ้น ช็อตนี้ตัดลงนะครับ แท่งนี้นะครับ แล้วก็ sell ไป เอส แอล ตรงนี้ ถ้า เอส แอล ตรงนี้เราก็ได้น้อยใช่ไหม อ่า ใจใจหน่อย เอส แอล กว้างๆหน่อย นี่ครับ เอส แอล ตรงเส้น ใช้เส้นเป็นตัว เอส แอล ก็ได้นะครับ ที่ตรงนี้ก็ได้หนึ่งต่อสามนะครับ ไปต่อครับ ดูด้วยกันไปเรื่อยๆ ตรงนี้ sideway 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 อาจจะใช้การตีแนวรับแนวต้านให้กราฟเบรกก็ได้นะครับเนี่ย ตีอย่างเงี้ยให้กราฟเบรก ว่า sideway เนี่ยเราจะเสียค่อนข้างบ่อย ก็ตีอย่างนี้ไว้ แล้วเราก็พอเราตีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเทรนเนี่ยมันเป็นขาลง เราก็โฟกัสฝั่ง sell อย่างเดียว พอกราฟหลุดมาปุ๊บเรามั่นใจเลยว่าไป แล้วก็ เอส แอล แค่ข้างบนนี้ กราฟก็ลงมาหนึ่งต่อสามเท่านะครับ นี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้เข้านะครับ แต่ถ้าใช้การตีเทรนเข้ามาช่วย อย่างเงี้ยก็ได้เข้านะครับ แต่ถ้าลองเงื่อนไขได้ก็ไม่เป็นไรครับ เราอาจจะไม่ได้เทรดเลยในช่วงนี้นะครับ อาจจะใช้เวลารอนานนะครับ แต่เวลาเวลาได้เนี่ยคือคุ้มนะครับ คุ้มเลยนะครับ เต็มๆเลยนะครับ อาจจะใช้แบบ snowball ลงมาก็ได้นะครับ อ่า ตรงจุดนี้ ตัดตรงไหนเนี่ย ตัดตรงแท่งแดงนี้นะ เอส แอล ที่ High ก่อนหน้า หนึ่งต่อสาม นะครับ เลือกเอาว่าจะเอาตรง High ก่อนหน้า หรือว่าจะเอาที่เส้นนะครับ ถ้าที่เส้นก็ไม่ถึงได้แค่หนึ่งต่อสองนะครับ แต่ถ้า High ของแท่งที่ตัดลงเนี่ย เราก็นี่เลย ลงไหนตัดลงอีกมีไหมอ่า มีตรงนี้นะครับ แท่งนี้ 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 อ่า ปึ๊บ หนึ่งต่อสาม เรียบร้อย นะครับ อ่า ตรงนี้เลย ขึ้นไปปุ๊บ พรวดทะลุลงมาเลย เป็นแท่งขาวเลย สมมุติว่าแท่งนี้เราไม่ได้เปิด แล้วรอให้เกิดการตัดกันของแท่งเทียน เราก็เข้าตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ย แล้ว เอส แอล ตรงไหน เอส แอล กะเอาเลยครับตรงนี้ กะเอาเลย จะเอาโลนี้ก็ได้เป็น เอส แอล นี่นะครับ อืม เนี่ยนะครับ ก็ได้เหมือนกัน อ่า นี้อยู่ใต้เส้น เราก็ รอ อันนี้เส้นอะไร เดี๋ยวลบออกก่อน ฟึบ ไซด์เวย์ เห็นไหมครับ ไซด์เวย์ เราก็ตี ตีไปเลยครับ ไม่ต้องเป๊ะมาก อ่า เรา อ่า ตัดลง ปั๊บ ยังอยู่ข้างบนเราไม่ได้เล่นนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้เล่น ยังอยู่บนเส้นแดงเราไม่ได้เล่น ครับ ทะลุลงมาปุ๊บ อ้าว ทะลุขึ้นไป เห็นไหมครับ ช็อตนี้ ทะลุลงมาแล้วทะลุขึ้นไป ชุดนี้เราไม่ได้เล่นเลย เพราะระบบช่วยกรองให้เรา ตัดขึ้น นี่ อยู่ตรงนี้ ตัดขึ้นใต้เส้นนี้เราไม่ได้เข้า แต่มาช็อตนี้เนี่ย เราเห็นเขาตัดขึ้นแล้ว เขายืนแท่งนี้ได้ใช่ไหมฮะ อ่า เขายืนแท่งนี้ได้เนี่ย ช็อตนี้เนี่ย ช็อตนี้ถ้าเข้าตรงนี้ก็โดน เอส แอล อยู่ดีนะครับ เพราะว่าหางตัวนี้เขาลงมาเกี่ยว นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนะ อ่ะ ช็อตนี้โดน เอส แอล ไปแล้วกันครับ เพราะว่าไม่ มันไม่ชัวร์นะครับ มันไม่ชัวร์ เพราะว่าเขาเอาหางลงมา มาเกี่ยวเรา ถ้าเกิดว่าจะมาเข้าอีกทีนึงตอนที่ว่า แท่งนี้ ก็ได้นะครับเนี่ย ได้เหมือนกัน เอส แอล ใต้โลนี่ ก็ได้เหมือนกัน อ้อ หนึ่งต่อสามนะครับ อืม ได้เหมือนกันเพราะว่าเรายังไม่ ละความพยายามที่จะบาย เพราะว่าเขาอยู่ใต้ เอ่อ เขาอยู่เหนือเส้นสีแดงนะครับ เพราะยืนเส้นสีแดงเนี่ย เราบายปุ๊บ เราโดน เอส แอล เนี่ย แล้วแท่งนี้ปิดเป็นเขียวอีกเนี่ย แล้วแท่งนี้มาเขียวใหญ่ปุ๊บ เรารอแท่งนี้ปิด แล้วเราเปิดบายตรงนี้ แล้วก็ เอส แอล ตรงนี้ขึ้นไปก็สามเท่าอยู่ดี แต่ต้องใช้เวลารอนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ตัดขึ้นอีก นะ จุดนี้ แล้วก็บายครับ ถ้ามันใกล้มากเนี่ย เอา เอาโลของแท่งก่อนหน้าก็ได้นะครับ แต่มันก็จะนี่นะ อ่า เพื่อที่จะไม่เสี่ยงมากก็ อันเนี้ยประมาณนี้ครึ่งของแท่ง เพราะมันใกล้มากนะครับ ก็สามเท่า แต่ถ้าตรงนี้ก็สองเท่านะครับ ตัดลงไม่เข้า ตัดขึ้นเต็มเต็มแม็กครับ รอให้เป็นเย็นให้พอกำไรแน่นอนเนี่ย อืม เข้า เอส แอล ตรงนี้นะครับ เอส แอล ตรงนี้ก็ได้ครับ แต่โดน เราก็ต้องมาเข้าใหม่อยู่ดี เนี่ย สามเท่า อ่ะ ฟับ ตัดขึ้นตรงนี้ เอ้าไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ตัดขึ้นตรงนี้เหรอ ถือว่าโดนแล้วนะครับ ให้ตลาดบ้าง อืม ตรงนี้ตัดขึ้นใหม่ แท่งนี้ ปึ๊บ สามเท่า นี้เป็นทริคเพิ่มเติมนะครับ ก็คือถ้าเขาย่อแล้วมีแดงเขียวประกบกันเนี่ย เราก็ใส่เลยก็ได้นะครับ เนี่ย แดงเขียวประกบกันแล้วก็ใส่เลย เอส แอล ที่ แท่งนี้ สามเท่าเหมือนกัน เนี่ย แดงเขียวประกบกันขึ้นไป แล้วก็เปิดตรงเขียว เอส แอล ใต้โลนะครับ แต่ เอส แอล แต่ ที พี เราเนี่ยต้องลดลงนะครับ เอาแค่หนึ่งต่อสอง อาจจะไม่ถึงหนึ่งต่อสามนะครับ เนี่ย ตรงนี้ถึงก็จริง แต่ตรงนี้อาจจะไม่ถึง หรือถ้าเราพลาดตรงจุดนี้เราเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ พอแท่งนี้ปิด เปิดแท่งต่อไปเราเปิดบายเลย นี่ก็ได้หนึ่งต่อสามเหมือนกัน ช็อตนี้ตัดขึ้น โดนตลาด อ้าว ขึ้นไหมเนี่ย ถือว่าไม่ขึ้นนะฮะ พัวพัน ไม่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้เราไม่เข้าดีกว่า อืม ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้โดน ตรงนี้โดน ตรงนี้โดนนะครับ ตัดขึ้นทางนี้ อ่ะ โดน โดนให้เขาหน่อย เดี๋ยวเขาจะ ว่าเราแหกระบบ <laughs> อ่ะ ตรงนี้โดนนะครับ สองไม้สั้นๆนะครับ ตรงนี้ตัดขึ้นนะฮะ ตัดขึ้นแท่งไหนเนี่ย ตัดสูงเลยอะ แท่งนี้ อ่า ขึ้นไป ที พี หนึ่งต่อสองนะครับ แต่ก็ลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่อยู่ดีนะครับ อืม ตรงนี้ ไม่เล่นแล้วกันครับ เพราะว่า อย่างที่บอกลงมาแล้วไม่ชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าใช้ทฤษฎีเขียวแดงก็ได้เหมือนกัน ปั๊บ ได้หนึ่งต่อสอง ตรงนี้ตัดลงนะครับ เอาชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วกันเนาะ ชุดตัดลงชุดนี้แล้วก็ตัดลงมาแท่งไหนเนี่ย แท่งนี้ตัดลง แท่งนี้ตัดลง เรา เอส แอล รอให้แท่งนี้ปิดก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดตรงตรงแท่งนี้แท่งใหม่เนี่ย แล้วก็ เอส แอล ข้างบน ที พี หนึ่งต่อสาม อ่า จบไป กลับเข้ามาเติมน้ำมัน กลับเข้ามาเติมน้ำมัน มีแดงเขียว เปิด เซล ปั๊ม รอ แดงเขียว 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 อ่ะ ที พี หนึ่งต่อสาม ลงมาถึงนี่ อ่ะ ตรงนี้มีอีกจุดหนึ่ง ใส่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ได้สองไม้ ปึ๊บ อ่าตรงนี้มีอีก แดงเขียวอีก มาเติมน้ำมันครับ เขามาเติมน้ำมัน เราก็ไปกับเขา ขึ้นรถไปเขา เออช็อตนี้ตัดลงนะ ช็อตนี้ตัดลงไม่ไป อ่ะ โดน เอส แอล ไป ช็อตนี้ตัดลงลงไหม อ่า <laughs> หนึ่งต่อสามเท่า ได้หนึ่งต่อสองเท่าแล้วครับตรงนี้ โอ้นี่แท่งข่าวที่เราดูกันต้นคลิปนะครับ ทุบลงปูด ปึ๊บ ปิด เข้าตรงนี้เลย เอส แอล ที่ นี่ก็ได้ครับ เอส แอล ที่โลกหน้า ถ้าเขาผิดทางจริงนะ ปึ๊บ เนี่ย แต่ถ้าไม่ผิดพุ่งลง กลับมาเติมน้ำมันอีกแล้ว เขียวแดงแดง เนี่ยครับ ถ้าอ่าน pattern อันนี้ออกได้ก็จบเนี่ย เข้าตรงนี้ เอส แอล ตรงนี้เลยครับ เอส แอล เอส แอล สั้นมากนะครับเนี่ย เอส แอล สองร้อยจุด ที พี ไปสามเท่า ก็เจ็ดร้อยจุด เนี่ยครับ เราก็จะมาถึงกราฟปัจจุบันละ กราฟปัจจุบันของวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด สองพัน ยี่สิบสาม นะครับ ณ ตรงจุดนี้นะครับ เราก็แค่รอให้เขาตัดลง ถ้าตัดลงเมื่อไหร่เสร็จเรานะครับ ตรงนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ระบบดีๆ ก็ลองนำไปใช้ได้ระบบไปก็ไป backtest อย่างที่ผม backtest นะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะได้รู้ว่า ไอ้ระบบเนี้ยมันมีท่าไม้ตายตรงไหน มันมีจุดอ่อนตรงไหน อย่างที่เรา backtest กันมา มันก็เป็นจุดอ่อนตรง sideway นะครับ มันจะตัดลงบ่อย แต่ว่าเราโดน เอส แอล ก็นิดหน่อย จะน้อยมาก เอส แอล ที่เราโดน ก็ประมาณ ร้อยสองร้อย จุด แต่เวลาเรา ที พี เรา ที พี เยอะนะครับผม ที่สำคัญคือต้องรอให้ได้ครับ Money Management ให้ดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ